พี่นี่บิลค่าใช้จ่ายของร้านเรา มันมาอีกแล้วนะพี่
โอ้ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย มันตั้งเท่าไหร่ อันนั้น อันนี้ ดูซิเธอ มันกี่ใบ ภาระหนี้สินเนี่ยมันของพี่คนเดียวใช่ไหม เธออย่ามากดดันพี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ เราควรหยุดใช่ไหม
มันเป็นแบบนั้นไม่ได้พี่ มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ ร้านเราสร้างมา พี่จะปิดได้ยังไงเราต้องไปต่อ
แล้ว จะให้พี่บากหน้าไปเอาโฉนดของพ่อมากู้อีกใช่ไหม
มันก็เป็นหนทางสุดท้ายหรือเปล่าล่ะพี่ ความหวังมันอยู่ที่พี่คนเดียว พี่เข้าใจไหม อีกครั้งหนึ่งพี่เป้ อีกครั้งหนึ่ง
โอเค พี่จะลองพูดกับพ่อดู พ่อครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหานะครับ อาจจะพาเพื่อนไปด้วยสี่ห้าคนครับ พ่อ อยู่ไหนครับเนี่ย
พ่อกำลังตกปลาอยู่ ว่าเอ็งจะมา ก็เลยจะปิ้งปลาให้กิน พอดีมีปลาหมอ ปลาดุก ปลาช่อนเนาะ ในสระเรานี่แหละ
พ่อ สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย พ่อยังหนุ่มแข็งแรงอยู่เลยอะ พ่อปลูกอะไรไว้เยอะแยะเลยคะเนี่ยสมุนไพรอะค่ะ
โอ้ ในนามีปลา ในนามีข้าวนะ มีข้าว มีมะพร้าว มีส้มโอ มีกล้วย
บ้าน
แล้วแต่ไม่ดอก
น่าอยู่มากเลยค่ะ
เออ อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ เดี๋ยวข้างนอกร้อนเนาะ เข้าข้างในเออ กินข้าวกันไป
โอ้โห ของเยอะแยะเลยอะ ไหนดูจานดูสิ ผักหายากด้วย
ใช่ค่ะพ่อ ไข่นี่นะคะ ที่ตลาดใบละ 5 บาท ไข่ต้มที่เขาขายนะคะ แล้วปลาตัวละ 50 บาท มื้อนี้พ่อหมดไปเยอะไหมคะเนี่ย
โอ้ ลูก ไม่หมดเลย พ่อทำเอง ปลูกเอง กินเองเนาะ โดยเฉพาะจานเนี้ย บ้านพ่อทั้งนั้นเลย ส่วนแกงกล้วยเนี่ยนะ เพื่อนบ้านแถวเนี้ยก็มาให้หมดเลย แต่ปลานี่พิเศษนะ ไอ้เปรตมันชอบอ่ะ ปิ้งมาให้เลยครับ เออ
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกไหมเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวไปหลังบ้าน มันมีเยอะเลยเนาะ กล้วยน้ำว้าโน่นเป็นแถวเลยนะครับ มะละกอสุก ตำส้มตำได้แก
พ่อเห็นลูกเป็นลิงเหรอ เลี้ยงแต่กล้วยเหรอ
อ๋อ คล้ายๆกันนั่นแหละลูก เดี๋ยวพวกเรากินข้าวกันก่อนนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลย
ขอบคุณค่ะพ่อ
พ่อครับ ผมซีเรียสเรื่องโฉนดที่ดินนะครับ ผมอยากได้โฉนดของพ่อจริงๆ ผมอยากเอาไปกู้อะครับ ขาดสภาพคล่องมากเลยตอนเนี้ย
ลูก ถ้างั้นตามพ่อมา
ทุกคน เดี๋ยวตามสบายนะ ผมขอคุยธุระกับพ่อแป๊บนึงนะ
โอเค ได้
ตามสบายเลยนะ จ้ะ เนี่ยเธอดูแลเพื่อนด้วยนะ พ่อครับ ทำไมผมยิ่งดิ้นรน ยิ่งทำยิ่งเจ็บ ยิ่งเหนื่อยอะครับ
เอ็งเห็นข้าลำบากหรือเปล่าล่ะ พ่อจะบอกให้ เบี้ยสตังค์มันของลวงตา หลอกให้หลงไหล หน้ามืดตามัวไปกับมัน สิ่งสำคัญคือข้าวปลาอาหารต่างหาก ที่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ทุกวันนี้
ครับพ่อ ผมเข้าใจแล้วครับพ่อ พ่อสอนให้ผมได้รู้ว่า นักสู้ชีวิตไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ผมได้ตัดสินใจขายกิจการใช้หนี้กลับไปสานต่อสิ่งที่พ่อสร้าง ทำให้ผมได้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นเช่นไร